สวัสดีวัยรุ่นเมกาทุกคนด้วยนะครับวันนี้ผมอีกแล้วนะฮะ TbomCH นะครับวันนี้เกม Free Fire ที่ Free Fire ก็อัปเดตกิจกรรมใหม่นะครับหลักๆเลยก็สายเติมนะครับทั้งหมดเลยนะครับ จะมีตรงแบบว่ากิจกรรมเติมเพชรนะครับ35 บาทได้520เพชรนะครับพี่บ๊อบจะมาเจาะตรงนี้มากกว่านะครับแต่ก่อนที่เราจะไปเจาะตรงนี้นะครับพี่บ๊อบก็จะมาอัปเดตกิจกรรมใหม่วันนี้กันก่อนนะครับซึ่งกิจกรรมใหม่นะครับ Lucky Royale นะครับ นะครับเป็น หมัดใหม่นะครับหมัดครบกริดนะครับผมซึ่งตัวนี้นะครับแรแน่นอน 100% นะครับ เดี๋ยวเราขอจดเพชรไว้ก่อนนะครับว่าเราจะหมดทั้งหมดกี่เพชรนะครับผมโอเคมาจดไปละนะครับผมก็บอกเลยว่าบัตรตัวนี้ถึงว่าจะไม่สวยไม่แรอะไรเท่านั้นนะครับก็คือแรนะครับผมทุกคนเราจะใช้ทั้งหมด กี่เพชรนะครับ9 4 9 8 9 129 179 279 379 479นะครับประมาณ 1,800 พี่บอมว่านะประมาณ 1,800 เพชรนะครับผม ให้เราติ๊ก2อย่างออกเหมือนเดิมนะครับแบบนี้นะฮะชุบแล้วก็ครั้งแรกก็9เพชรเหมือนเดิมนะครับซึ่งพี่บอมการันตีได้เลยนะครับว่าถ้าเกลือสุดๆก็หมดนะครับผมหมดเลยหมดตู้นี่แหละนะครับมา9เพชรแรกครับ เปอร์เซ็นต์ได้9เพชรแรกนี่น่าจะยากนะครับทุกคน แต่ขอไม่หมดตู้ได้ไหมวันนี้ <laughs> ขอเหมือนเมื่อวานนะครับไม่หมดตู้ได้เปล่า ตุ่มโอ้ยถ้าได้เลยก็คุ้มแหละครับทุกคน129ครับ ใครบทเท่าไหร่ก็คอมเมนต์บอกกันได้นะทุกคนนะฮะ179ครับ มาเปล่า มาเปล่า ขอไม่หมดตู้อ่ะ พอใจแล้ว ห้าปิดปากครับ379ครับขอไม่หมดตู้ขอบัตรก่อน หมดตู้ครับพี่น้อง479ครับ เรียบร้อยนะฮะนี่ฮะหมัด Assassin นะฮะก็ประมาณนี้เดี๋ยวใส่ให้ดูดีกว่านะครับ คลังอาวุธนะครับผมแล้วก็ ชุบชุบชุบสวมใส่ใส่หน้าล็อบบี้นะครับประมาณนี้นะครับเห็นไหม ข้างหน้าเลยนะครับเหมือนไม่ใช่บัตรอ่ะเหมือนมีอะไรไม่รู้ใส่อยู่นะครับแต่ก็เสียงมันเท่ดีนะพี่ว่านะเสียงมันเท่ดูเท่ดีนะครับ เราใส่กับก้านทองดูนะครับ ก็ประมาณนี้ครับเสียงแหละมันเท่ดีนะครับแค่นั้นนอกนั้นก็ไม่เท่าไหร่นะครับแล้วก็ที่จะพูดถึงตอนนี้ก็คือนี่ครับ จะมาสอนตรงนี้นะครับก็คือแพ็กสุดคุ้มนะครับ7วันยิ่งมีน้อยมากเท่าไหร่ยิ่งได้รับสิทธิ์ลดราคามากเท่านั้นนะครับ ก็คือสูงสุดก็คือ35บาทหรือว่า39บาทตรงนี้ 80% ทุกคนเห็นไหม นะครับค่อนข้างถูกเลยใช่ไหมทุกคนก็ยังงงว่าเฮ้ยพี่เราทำยังไงถึงจะได้39บาทอย่างนี้ล่ะก็คือเราต้องมีเพชร ในตัวนะครับ ให้ต่ำนะครับ0เพชรถึง50เพชรนะครับเราจะได้ในราคา39บาทหรือว่า35บาทถ้ากดใน Android นะครับ ก็คือโอกาสเดียวเนี่ยที่เราจะได้ก็คือเปอร์เซ็นต์เนี่ยจาก150บาทลดเหลือ30กว่าบาทนะครับโอ้กำไรเห็นๆนะครับถูกมากๆนะครับใครที่เพชรเหลือน้อยๆเนี่ย บอกเลยว่าคุ้มนะครับซึ่งถามว่าถ้าพี่บอมเติมเนี่ยคุ้มไหมพี่บอมเติมใน150ก็คือราคาเนี่ยก็คือได้517เพชรก็แค่ได้กำไรแค่3เพชรนะครับผมก็ไม่คุ้มเท่าไหร่นะครับก็ใครแบบว่าไม่ได้เติมนะครับหรือว่าอยากมาเติมตอนนี้นะครับผมก็ได้รับให้เติมนะครับอ่ะเดี๋ยวจะให้ดูอีก ID หนึ่งถ้าทุกคนแบบว่าไม่เห็นภาพนะครับ ว่าจะว่าเฮ้ยพี่ผมไม่เห็นภาพอะไรอย่างนี้นะครับนี่ ID นี้มี2เพชรนะครับนี่ทุกคนก็จะคลิกมาที่แพ็กสุดคุ้มเห็นไหม เห็นไหมครับ มีแล้ว2เพชรมันก็จะได้แบบในราคา39บาทนะครับผมเราก็กดเติมตรงนี้ได้เลยนะครับ39หรือ40บาทนะครับประมาณนั้นเราก็จะได้หักราคาไปเลยนะครับเราก็ได้เพชรฟรี520เพชรนะครับ นะฮะคุ้มไหมบอกเลยว่าคุ้มนะครับแล้วช่วงนี้มีโปรโมชั่นอะไรแบบเยอะๆเราก็เติมไปก่อนนะครับแล้วก็มีแบบว่า จองตรงนี้ด้วยเราคลิกจองไปนะครับนะเห็นไหมเราจะมีแบบว่าเติมเพชรรับอะไรด้วยใช่ไหมช่วงนี้นะครับเห็นไหมตรงนี้เนาะเติมเพชรนะครับ ก็จะได้แบบช่วงโปรโมชั่นอะไรไปด้วยนะครับซึ่งแนะนำนะครับถ้าใครแบบว่าไม่มีเพชรหรือว่ามีเพชรน้อยแล้วช่วงนี้มาเติมอย่างเงี้ย คุ้มมากๆเลยนะ คุ้มมากๆนะครับเนาะก็อ่ะเดี๋ยวเรามาเปรียบเทียบราคาในแบบว่าเพชรกันด้วยนะครับให้ทุกคนแบบว่าเห็นภาพกันชัดๆแล้วก็จะได้แบบตัดสินใจเติมอะไรประมาณนี้นะครับ ผมก็จะมาทำให้ดูนะครับ ตรงนี้ก็คือราคาเพชรนะครับก็ถามว่า520เพชรเนี่ยต้องเติมกี่บาทก็คือ150บาทนะอันนี้คือเอาเว็บของเขาอ้างอิงเลยเห็นไหมที่เมาส์คลิกเนี่ยเห็นไหม diamond 470บวกโบนัส47ก็ได้517เพชรนะครับประมาณ150บาทใช่ไหมนะฮะก็จะได้ประมาณ517เพชรแต่ในเกมเขาให้520นะครับในราคา39บาทถ้าละ30เดี๋ยวเราเติมตรงเนี้ยมันจะได้ประมาณเท่าไหร่30ก็คือ68เพชรบวก33ก็ประมาณ100กว่าเพชรซึ่งตอนนี้คุ้มมากๆนะครับแล้วถามว่าเราเติมผ่าน ShopeePay ได้ไหมนะพี่บอมไม่แนะนำนะครับรอบนี้ให้เติมผ่านในเกมมากกว่านะครับซึ่งเราแบบว่าให้เราดูตรงเนี้ยเห็นไหมทุกคนอ่ะเราลองกลับไปดูนะครับ เติมเพชรชุบนี่เห็นไหมเราคลิกเลยชุบเติมได้ครับมันจะมีโปรโมชั่นตรงนี้เห็นไหมนะครับเพราะว่าพี่บอมแบบมีเพชรเยอะเห็นไหมมันก็จะหักไป200 บาทก็คือเราเติมตรงนี้มันแพงอยู่นิดหนึ่งนะแต่ให้เราแบบใส่โค้ดก็ได้ทุกคนเห็นไหมเราจะได้แบบสิทธิพิเศษนะครับรับเพิ่มอีก 2% นะครับแต่ตอนนี้คือเราให้เติมในเกมดีกว่านะครับถ้าตรงนี้เห็นไหม200 150 100 30 50 บาทอะไรเงี้ยแนะนำให้ไปเติมในเกมนะครับในเกมจะถูกกว่านะครับ ในเกมตัวนี้จะถูกกว่าเห็นไหมแพ็กสุดคุ้มนะครับโอ้โคตรคุ้มแล้วก็โคตรถูกกันเลยทีเดียวนะครับแนะนำให้เติมในเกมนะครับรอบนี้เนาะก็เติมในเกมก็ง่ายๆครับผูก wallet หรือว่าผูกบัญชีไว้นะครับคลิกตรงนี้ แบบนี้นะครับแล้วก็มันก็จะหักตามบัตรเห็นไหมเรามีบัตรดิ39 บาทอะไรอย่างงี้ก็จะบัตรหักบัตรที่เลย5642อะไรอย่างงี้นะครับ ยกเลิกไปก่อนนะครับก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับโปรโมชั่นเติมเพชรนะครับพี่ผมก็แนะนำนะครับทุกคนแนะนำให้แบบว่าเติมแล้วก็มาสุ่มเพราะว่าหมัดใหม่มาเนาะเพราะว่าหมัดนี้เป็นแรด้วยนะครับก็มีเวลาทั้งหมด2อาทิตย์นะครับหรือ13วันนะครับ หมัดนี้เลยนะครับก็อย่าลืมเติมรับจบกันนะครับบอกเลยว่าสวยแล้วก็เท่มากๆสำหรับหมัดนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากๆครับเดี๋ยวไว้จะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายและเจอกันใหม่ครับบ๊ายบายครับ